สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกที่เคารพรักทุกท่านนะครับ สวัสดี กันอีก หนึ่งคลิปนะฮะก็ ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่อง คนค้นเลข ทำเลขด้วยใจ by แอดกุ้ง นะครับ ก็ วันนี้นะครับผมจะมา สรุปบนให้กับสมาชิกนะครับ ก็เนื่องด้วยนะฮะเนื่องด้วย ผมเองนะครับตอนนี้ งาน ชุกเหลือเกินนะครับ งานชุกนะฮะ ที่ทำงานผมนะฮะตอนนี้รถก็ เริ่มเข้ามาเยอะนะครับเริ่มเข้ามาเยอะ นะครับ แต่สถานการณ์โควิดก็ยัง จังหวัดที่ผมอยู่เองนั้นก็ยัง เป็นสีแดงเข้มนะครับสิงห์บุรีนะครับผมอยู่สิงห์บุรีนะครับ สิงห์บุรีเป็นจังหวัดที่สีแดงเข้มนะฮะแต่ว่า ก็นะครับ ทุกคนก็ต้องออกมาทำมากินออกมาใช้ นะครับออกมาใช้ ชีวิตประจำวันนะครับนะฮะ ก็ช่วงนี้งานเยอะนะครับแล้วก็ บวกกับ อีกส่วนหนึ่งคือ เรื่อง ส่วนตัวด้วยนะครับเรื่องส่วนตัวด้วยนะฮะอาจจะทำให้มาพบกับสมาชิกได้น้อยลงนะครับอย่างที่ผมเคย เรียนสมาชิกในคลิปก่อนๆไปนะครับปัญหาที่ผมพบเจออยู่นะครับ ก็ วันนี้ผมจะมาสรุป3ตัวบนให้นะครับหลังจากคลิปที่แล้วนะฮะผมได้ ทำ2ตัวบนตรงให้กับสมาชิกไปนะครับแล้วก็ จับนะครับจับ3ตัวนะครับจับ3ตัวให้กับสมาชิกนะครับ จับ3ตัวให้กับสมาชิกนะฮะ เทียบกับล็อก นะครับเทียบกับล็อก3ตัวบนนะครับ นะฮะก็จะได้ทั้งหมด28ชุดนะครับ28ชุด28ชุดนั้นผม คัดนะครับผมคัด จาก คู่โต๊ดนะครับคัดจากคู่โต๊ดนะฮะก็จะเหลืออยู่เพียง20ชุดนะครับ นะฮะ เหลืออยู่เพียง20ชุดนะฮะ นะครับก็ตามเลขนี้เลยนะครับเนี่ย036นะครับ636 937 537 748นะครับ843 946 546 847 447 270 573 9 7 3 0 7 2 6 7 2 3 7 397 793 892 720 126 นะครับ สังเกตนะครับสมาชิกนะฮะว่า เลขนะครับเลขจะซ้ำๆกันอยู่นะครับเลขจะซ้ำๆกันอยู่แค่สลับหลักแค่นั้นเองนะครับ นะฮะ เลขจะซ้ำกันนะครับแค่สลับหลักแค่นั้นเองนะครับ ทีนี้ เมื่อเราได้20ชุดนี้จากคู่โต๊ดบนแล้วนะครับคู่โต๊ดนะฮะ คู่โต๊ดผมก็จะมีนะครับ คู่โต๊ด นี่ครับ26 27 29 36 37 39 46 47 49นะครับ คู่โต๊ดจากเลขวิ่งนะครับก็จะมี19 29 10 20นะครับ อันนี้เป็นคู่โต๊ดจากเด่นบนนะครับอันนี้เป็นคู่โต๊ดจากเลขวิ่งนะครับ นะฮะ มาต่อกันนะครับ เมื่อได้ แบบนี้แล้วนะครับ ก็ มา คัดเลือกนะครับคัดเลือกจะคัดเลือกอย่างไรนะครับในคลิปที่แล้วเนี่ยผมจับเบื้องต้นไปนะครับเป็นชุดนี้นะครับเนี่ยนะฮะ นะครับ เป็นชุดนี้ถ้าใครชอบก็นำไปใช้นะครับอันนี้ผมจับดิบๆเลยนะครับ ทำแล้วก็ ทำตรงนี้เสร็จแล้วผมก็จับให้เลยนะฮะทีนี้ เมื่อนำมาเข้า กับ เลขวิ่งของเราเลขมาราธอนของเราเลขมาราธอนของเราในข้อนี้คือเลข1กับเลข2นะครับ1 2 1 2นะครับ กับ09นะครับ09 01 59 01นะครับ ชนกันที่เลข9นะครับ2สูตรวิ่งชนกันที่เลข9นะครับทีนี้ผมก็เลยนะครับจะ มาเน้นที่เลข9จาก20ชุดนี้นะครับ จาก20ชุดนี้นะครับก็จะมีเลข9อยู่นะฮะ มาดูกันนะครับ นี่ฮะ9 3 7นะครับ9 4 6 9 7 3 8 9 2 7 9 3 397นะครับ นะฮะ ที่ติดเลข9นะครับที่ติดเลข9มีอยู่1 2 3 4 5 6นะครับ6ชุดนะครับ6ชุดเนี่ย จะมีเลขที่ ซ้ำกันนะครับแต่สลับตำแหน่ง นะครับอยู่ นั่นก็คือ937นี่นะฮะเนี่ย937 973 793 397อันนี้คือเลขตรงๆนะครับเลขตรงๆนะฮะ เทียบล็อก3ตัวบนตรงๆนะครับ นะฮะ ที่มีไม่ซ้ำก็จะมีเนี่ยครับ946 892นะครับ อันนี้นะครับให้ดูก่อนนะครับชุดนี้นะฮะแล้วเลขมาราธอนของเรานะครับ1กับ2นะครับ1กับ2ผมก็ ให้สมาชิกมาดูนะครับมาดูที่ ติดเลข1และเลข2นะครับ ติดเลข1และเลข2ติดเลข1เลยก็คือตัวนี้ครับ126นะฮะ แต่นะครับก็ ออกไปแล้วนะครับ261นะฮะ จะมาออก126ก็ นะครับคงไม่ออกเนาะนะฮะ นะครับ ก็มาดูที่ติดเลข2นะครับติดเลข2นะฮะติดเลข2ก็เนี่ยครับชุดนี้เลยนะฮะเนี่ยนะครับ ติดเลข2นะครับ ชุดนี้นะครับ6 7 2นะครับ ชุดนี้นะครับนี่0 7 2 7 2 0นะครับ ชุดนี้ก็ติดนะครับนี่เลข2นะครับ892นะครับ892ติดเลข2อีกนะครับก็คือ270นะครับ หมดแล้วนะครับมันจะเหลืออยู่ทั้งหมด1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11เหลืออยู่11ชุดเท่านั้นนะครับ11ชุดเท่านั้นจาก20ชุดนะครับ20ชุดเนี่ยนะครับผมจะเน้น นะครับผมจะเน้นให้ ก็คือ ชุดที่ มี เลขซ้ำกันนะครับ เราจะคัดออกก่อนนะฮะ เลขซ้ำกันนะครับ อย่างเช่นชุดนี้นะครับ937นะครับชุดนี้นะฮะ973 937นะฮะผมจะให้เน้นตัวนี้ครับ เน้นที่หลัก7นะครับหลักร้อยเป็น7นะครับ ก็คือตัวนี้ครับ เนี่ยฮะ793นะครับ ผมให้เน้นที่793นะครับ นะฮะ793นะครับแล้วชุดต่อมานะครับคือชุดที่ หลัก2นะครับหลัก2เนี่ยครับ207นะครับ207 270นะครับ072อะไรพวกนี้นะครับ ผมจะให้เน้นที่หลักร้อยเป็นเลข7นะครับหลักร้อยเป็นเลข7นะฮะ ก็จะอยู่นี่ครับ720นะครับ นี่ฮะ720นะครับ นี่ครับ ก็จะเป็น793 720แล้วนะครับ นะฮะ ต่อไปนะครับต่อไปคือชุดที่ ไม่ซ้ำนะครับไม่มีเลขซ้ำกันนะครับก็จะมี946นะครับ นะฮะ892นะครับ672นี่ครับ ก็จะเหลืออยู่ที่แค่นะครับเหลืออยู่แค่5ชุดนะครับ นะฮะเหลืออยู่แค่5ชุดนะครับ นะครับ เนี่ยเหลือแค่5ชุดนะครับ สมาชิกก็นำมาดูนะครับนำมาใช้นะครับ ชุดอื่นๆก็จะเป็นชุดกันนะครับ0 3 6 8 4 3นะครับ นะฮะ เนี่ยครับ6 3 6 5 7 3นะครับ5 4 6เนี่ยครับ มีเหมือนกันอีกชุดนึงนะเนี่ย573นะครับ537นะครับ นี่ฮะ มองดูหลัก นะครับหลักร้อยที่เป็นเลข7นะครับเนี่ยฮะตัวนี้ก็ เป็นตัวรองนะครับ748นะฮะ เราจะได้ตัวเน้นอยู่ที่5ชุดนะครับ5ชุดนะฮะ ตัวนี้ สมาชิกคิดเห็นอย่างไรครับเนี่ย1 2 6นะครับ ก็อาจจะมาได้นะครับอาจจะมาได้นะครับ เป็นตัว กันนะครับผมเอาเป็นตัวกันแล้วกันนะฮะ126นะครับ เพราะว่าเลขออกไปแล้วนะฮะ สรุปบนนะครับก็จะ ได้นะครับ เด่นๆอยู่ที่793นะครับ นะครับแล้วก็720นะครับ793 720นะฮะ946นะครับ892นะครับ แล้วก็6 7 2นะครับ ก็จะได้อยู่5ชุดนะครับในชุดของสรุปบนนะครับ นะฮะ5ชุดนะฮะ ตัวกันนะครับตัวกัน ก็อย่างที่ผมแจ้งนะครับตัวกันที่ผมแจ้งครับนี่ นะครับสมาชิกก็ชอบก็แคปไปก่อนนะครับแคปไปใช้นะครับอันนี้เป็นชุดเต็มนะครับชุดเต็ม28ชุดชุดเต็มนะครับ นะฮะ ชอบตัวไหนก็นำไปใช้นะครับ ชุดนี้เป็นชุด20ชุดนะครับผมคัดให้แล้วเหลือ11ชุดนะครับ ก็ถามว่าเยอะไหมก็ไม่เยอะไม่น้อยนะครับ11ชุด นะครับจะจิ้มได้ก็จิ้มนะครับ10 บาท5 บาทจิ้มได้จิ้มนะครับ นะฮะ2ตัวบนนะครับ นะครับ2ตัวบนก็จะมี93 20 46 9 2แล้วก็7 2นะครับ นะฮะ5ชุดนะครับ5ชุด3ตัวบนนะครับแล้วก็2ตัวบนนะครับ ไม่น่าจะเยอะนะฮะ ก็ลุยครับ ไม่ ส่วนตัวผมเองนั้น แนวทางเลขบนผมไม่ค่อยใช้เลขดับมา จับนะครับให้สมาชิกเท่าไหร่นะครับมาตัดเลขนะผมใช้แต้มซะส่วนใหญ่นะครับใช้แต้มแล้วก็มาเทียบกับล็อกนะครับ นะฮะ ไม่เยอะนะครับไม่เยอะนะครับชุด เลขเท่านี้เองนะครับ นะฮะดูไว้นะครับ ชอบก็นำไปใช้นะครับนำไปใช้ นำไป พิจารณากันนะครับ นะฮะ ในส่วนของ2ตัวล่างนั้นเดี๋ยวผมจะ รออีกสักวันหนึ่งนะครับ ผมจะมาทำให้นะครับในส่วนของเลขล่างนะฮะ สรุปให้นะครับ เพราะว่าช่วงนี้อย่างที่ผมบอกผมติดภารกิจหลายอย่างนะครับ ก็พยายามจะ รีบมาทำให้กับสมาชิกนะครับ กลัว เผื่อไปชนกับเลขดังๆเขานะฮะ มันจะซื้อกันไม่ได้นะครับ สรุปให้ก่อนก็ สมาชิกได้ทราบก่อนชอบก็นำไป ซื้อนะครับนำไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลกันไว้นะครับ แต่ อย่างที่ผมแจ้งนะครับเลขผมให้นะฮะ ผมจะพยายามคัดให้ เหลือน้อยๆนะครับ แต่ถ้า สมาชิก ไม่มั่นใจในการตัดผมนะฮะแต่มั่นใจเลขที่ ว่า เลข ที่จะออกอยู่ในชุดนะครับก็ ใส่หมด ใส่ได้เลยนะครับ2ตัวล่างครับ16ชุดนะครับ ผมคัดให้นะครับตามแต้มนะครับ16ชุดเหมือนงวดที่ผ่านมานะครับ นะฮะ ตัวคัดเด่นไม่เข้านะครับ นะฮะ มาเข้าตัวตัดแต้ม นะครับ69นะฮะ ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับสำหรับ สรุปบนนะครับสรุปบนในงวดนี้นะครับ ก็ยังเหมือนเดิมนะครับ มีเวลาผมก็จะมาลง สูตรต่างๆให้กับสมาชิกนะครับ อ๋อ นะครับ ลืมเลยนะครับ ลืมเลยนะครับ วิ่งงวดนี้นะครับวิ่งบนงวดนี้ตัวเดียวงวดนี้ นะครับ ผมให้วิ่ง นี่ครับ วิ่ง2บน นะครับ นี่ครับ นี่ครับ งวดนี้บนงวดนี้ผมให้วิ่ง2อีกแล้วนะครับ งวดที่แล้วผมให้วิ่ง2วิ่ง6งวดนี้ ผมให้วิ่ง2นะครับ วิ่ง2ตัวรอง นะครับตัวรอง วิ่ง2รองอ่ะรองก็ได้ครับ เอาตัวรองไว้ด้วยก็ได้นะฮะวิ่ง2นี่ครับ วิ่ง2 9นะครับ จะมาตัวไหนนะครับ2กับ9นะครับจะมาตัวไหน2กับ9งวดที่แล้ววิ่ง2วิ่ง6มา2 6เลย งวดนี้วิ่ง2วิ่ง9นะครับ จะ มาตัวไหนนะครับ นะฮะก็ฝากสมาชิกนะครับไว้เป็นแนวทางนะครับ ได้เลือกซื้อสลากกันด้วยนะฮะ ครับสำหรับวันนี้คลิปนี้แอดกุ้งขออนุญาต ลาสมาชิกไปก่อนนะครับ ก็ยังเหมือนเดิมครับยังคิดถึงสมาชิกยังรักสมาชิกทุกๆท่านนะครับขอบคุณคอมเมนต์ขอบคุณ กำลังใจที่มีให้กันที่ส่งให้กันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเข้ามาชมนะครับ การคอมเมนต์การกดไลค์ให้นะครับ ก็ถือว่าเป็นกำลังใจอย่างสูงนะครับสำหรับผมแล้วนะฮะ ก็จะพยายามทำคลิปดีๆให้กับสมาชิกนะครับหวังว่างวดนี้ จะมีโชคกันทุกๆท่าน นะครับ5ชุดนี้ฝากไว้นะครับ นะฮะ ฝากไว้นะครับ ก็ ขอบพระคุณมากครับ ที่ รับชม เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้แอดกุ้งขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ